แต่ถ้าเรามีเจตนาในใจลึกๆว่าเราต้องการไปเล่นสงกรานต์เพื่อการหาเสียงไปด้วยอันนั้นท่านต้องคิดระวังให้ดีเพราะว่า ใจท่านคิดจะหาเสียงอยู่ นะครับเราไปเล่นสงกรานต์บางทีอาจจะเผลอไผล นะครับทำหรือหรือว่าไปพูดนะครับหรือทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงต่อการที่จะ ผิดนะครับหรือขัดต่อข้อห้ามตามระเบียบนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ถามว่าเขาห้ามไปเล่นไหมเขาไม่ ไม่มีกฎหมายห้ามว่าห้ามเล่นสงกรานต์ นะครับเขาเขาไม่ห้าม นะครับแต่ตัวตัวเราที่ไปเล่นสงกรานต์ต่างหากที่จะต้อง ทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายไม่พลาด นะครับที่จะไปทำอะไรที่มันผิดหรือเสี่ยงต่อการกระทำความผิดนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย พอ มีมีมีอะไรที่พลาดไปแล้วเนี่ยมันแก้ย้อนหลังไม่ได้อย่างนี้ดีกว่านะครับมันย้อนไม่ได้ถ้ามีคนอัดคลิปไว้หรือว่ามีใครถ่ายรูปอะไรที่มันเป็นความผิดของเราไว้อะ ก็จะนำไปสู่มูลเหตุในการร้องเรียนได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ถามว่าห้ามไหมเขาไม่ห้าม นะครับ